ไปละ ขาดคนนึงขาดไอเนี่ยเฮ้ยพี่มีนาน่ะ เดี๋ยวรอพี่มีนาไป
ผมเล่น เปลี่ยนชื่อ
พี่มีนามายัง พี่มีนามาหรือยัง อันนี้เหรออันนี้พี่มีนาเหรอ คนนี้เหรอปะ
ที่มี โอ้ ให้ตุยเหอะมีแต่สายเติม ตีตีสายเติมทั้งนั้น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนดี ยิกไหมพี่หรือไหน
อะไรพี่
โชคดีนะ
สวัสดีพี่ไม่ต้องพูดครับสวัสดีครับ
มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะ เก่งนะ นะ
เฮ้ยไม่ตาย
แต่ละคน
ไม่ตายมันไม่ตาย
ทำดีคน
ไปตรงนั้น
โอ้พี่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 ปืนมั่ง
เออกระตุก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  ไปแล้ว
พี่นะ
ฮะอะไรพี่
ขอปืนมั่ง
อ๋อเอาเอาพี่ปืนเอาลูกซองไป
แย่งเก็บ ร่วมด้วยช่วยกันแย่งกันเก็บนะครับ อืม มันวิ่งหนีหนูอะ
หุยวีเอส สวยงาม อุ้ยอุ้ย พี่แตงพี่แตง
เดี๋ยวกันนะ
โอ้โหพี่แตงมันวิ่งวิ่งเลยไปเลยอะ
Double kill.
เกือบตุย
เสียงหัวเราะพี่แตงปะ
อะไร
ยังไม่เห็นนะหรอเมื่อกี้อ่ะวิ่งเลยไปเลยอ่ะไม่ช่วยยิงสักนัดเหรอ
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
Triple kill.
ไม่เห็น
ไม่เห็นหรือแกล้งไม่เห็นครับสารภาพมาเถอะ
ไม่เห็น
สารภาพมาเถอะหน้า
ก็มองก็ไม่เห็น
<laughs>
Quadra kill.
เฮ้ย
เสียงแต่ละคน
เดี๋ยวชุบให้
ชุบไข่อ่ะ
จะมาเสีย
เดี๋ยวจุ๊บให้ว้าว
ชุบไข่อ่ะ
อะไรวะน่ะแดงๆอ่ะโอ้โห
โอ้ย โอ้ยล้าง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 เข้าล้างเข้าล้างเข้า
เดินเดินคืออะไร
พี่แล้วจะชุบใครอ่ะพี่
ล้าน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 
พี่แล้วคนอื่นเก่งแต่ยังไม่รู้แต่หนู
ถ้าไม่ชุบพี่แล้วจะชุบใครอีกอ่ะ
เอ้ยนี่
อะไรวะน่ะ
วิ่งตามบอทมา
อะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยมีตัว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 
หนูวิ่ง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 
มีตัวมีตัวมีตัว
ห่วง
หนูเลนหนีพี่เอง
Wipeout.
ตาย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 
หลงไปทางอะไรนะ
ฮะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
มันคิวกันเหล่ายังไม่คิวเลย
ฮะอะไรเนี่ยมันขึ้นที่อะไรเนี่ย เรื่องอะไร
Rampage.
พี่แตงมันจ้องจะลาดผมทุกคนฮะอะไรพี่
พี่
นี่
แป้งแคนหนูมีอยู่
ไม่ได้ล้าแต่เขาเรียกว่า
สองสามคน
โชคดี
อะไรอะไรสองสามคนนะ
ขอของหน่อย
นอกนั้นไม่มีใครเลย
พี่รอผมด้วยพี่พี่
ฮะอะไรพี่
อะ
รอผมด้วย
รอผมด้วยพี่คือพี่มีนาเหรอ
ผมไม่ใช่พี่นะ
ไหนพี่มีนา
อ้าวแล้วใครอ่ะพี่เป็นใครเนี่ย พี่เป็นใครอ่ะ
ผมเล่นสี่เกมอยู่
อะไรนะ
ผมผมเล่นสี่เกม
Killing spree.
อย่าบอกนะไม่ใช่พี่มีนา
ไม่ใช่พี่มีนาเหรอผมผมผิดคนเหรอเนี่ย
ผมผมไม่ใช่มีนา
อ้าว พี่เป็นใครอ่ะ
คือโทรมา
นึกว่าจริง
อะไรอ่ะพี่
ผมรอพี่มีนาอยู่
ผมมีนาเลย
อ่ะตกลงพี่มีนาเหรอ
ฮะ
ตกลงพี่มีนาเหรอ
อะไรนะ
พี่มีนาเหรอ
สรุปพี่มีนาไหม
ผมผมผมไม่ใช่พี่มีนา
อ้าวแล้วพี่ใครอ่ะ
ผมไม่ใช่พี่มีนา
เธอโทรมาจากไหน
เปิดไมค์ทั้งปีก็ดีนะพี่
พี่ชอบเกย์พูดจะรั่ว
จะรั่ว
จะรู้แหละ
ผมรอพี่มีนาอยู่เมื่อกี้
ผมไม่ได้พี่มีนา
หรือว่าพี่พี่เป็นไอ้สี่คนหรือเปล่า
เออใช่พี่
สี่คน
อ๋อ อ๋อสี่คนเออใช่ใช่ใช่สี่คนไม่ใช่พี่มีนาโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว อุ้ย
อ๋อ
โอ้พี่ทำไม
กวนตีนพี่นัท
ข้างหลังยิง
ตายง่าย
อีกดีไหมเนาะ
มันหน่อยพี่ยิงมันหน่อย ยิงมันพี่ยิงมันมันหาผมแล้วยิงมันพี่เออผมตายพอดีไม่ทันได้ชุบผม
โอเค ไหนวะ
ตายแล้วพี่ผมตายแล้ว
เดี๋ยวจะกวนตีนพี่นัทอีกดีไหมเนาะ
อ้าวได้นะแตงคนบ้าผัว
ไม่ได้ <laughs> แหวะล่ะนี่อีนัท
ไปซะไป เอาเอาไม่ยิงอ่ะพี่เอออีกซะ
รูของ
Triple kill.
พี่
โอ้โห พี่ชอบเกมาแล้วทุกคนพี่ชอบเกไปทาครีมมาตั้งแต่ตั้งแต่สี่โมงอ่ะทุกคน
อุ๊ย
ตอนนี้สี่โมงห้าสิบแปดทาครีมเพิ่งเสร็จ
เฮ้ย ใครยิงอะไรวะ
สงสัยอาบครีมมั้งไม่ได้ทา
ตอนนี้จะ ห้าโมงแล้ว
อ่ะพี่
ลงบ่อครีมหรือเปล่า
ไปเลย
พี่ชอบเกย์พูดยังไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อยังไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ นึกว่าลงนึกว่าลงไปแช่
ติดดีไหมกด
พี่ชอบ
ในบ่อ
ไม่ติด
เกย์
ครีมแล้ว
พี่นัทกดไม่ติด
พูดเดี๋ยวจะโดน
เดี๋ยวจะโดน
กดไม่ติด
เฮ้ยพี่ตายยิงมันดิ เออที่ก็ไม่ยิงละ
เฮียเฮียเฮียผมมีอะไรจะบอก
ครับผมพี่
เอ
เสียงดังมาแต่ไกลตีเนี้ย
พี่แต่งมันกวนต้อง
โอ้ยกดไม่ติดพี่นัท
กวงซ่องเหรอ
ขอกระสุนหน่อย
พี่ตรงนี้คิวเยอะมาก
โอ้ มันไปไหนวะ
อยู่กับผมมันอยู่กับผม
อยู่ข้างบนข้างบน
กระโดดไม่ระวังกระโดดไม่ระวัง
อยู่ข้างบน
อืม
อยู่ข้างบนว่ะ
มันแตกมันแตกมันแตก
Killing
แตกหนึ่งมันแตกหนึ่ง
ข้างบนว่ะ อุ้ยมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ตอนแรกหนูก็คิดว่าตัวเองได้คิวเยอะสุดแล้วนะ
ใครได้คิวเยอะสุดเหรอพี่
แต่หันไปดูพี่นัทเจ็ดแปดคิว
ผมเก้าคิวเองพี่
เก้า แปดเก้าคิว
ผมเก้าคิวเองผมหาใครไม่เจอเลยเนี่ย
หนูเจ็ดคิว
ผมห้าคิวเองอ่ะ
น้อยกว่าพี่
โอ้โหไอตัวข้างบน
คะแนน เอ้ยน้อยกว่าพี่สองคิว
สิบคิว
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เพิ่มเลือดพี่เพิ่มเลือด
เชือก
ยังไงวะ
กระโดดใครดูเด็ดพี่ใครดูเด็ด
Killing spree.
โอ้ยน้ำมันเป็นเนี้ย เนี่ย
โอ้ยเหี้ยกูโดนใน
ได้เวลาโยนเกม
ดอก
Team Wipeout.
ได้เวลาโยนเกมนะครับทุกคน
จะตุยแล้ว
ได้เวลาโยนเกม
พี่เชื่อไหมอีรหัสเนี้ย ไม่ว่าหนูจะเปลี่ยนกี่เครื่องมันต้องมีอีเสื้อสีส้มๆนี่ด้วย
อะไรคือเสื้อสีส้มๆนี่
อีชุดเนี่ย
ดึงไม้กระบองอันเดียวอะเอาไม้ฟาดหัวคนอะ
ที่หนูใส่ชุดตึงหนูเอง
อ๋อ
ขึ้นอีกแล้ว
โอ้โหพี่เก่งจัดสิบคิว
สิบคิว
ตัวข้างบน
ข้างบนไหน
หนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งตัว
บนเหลือพีกอ่ะ
โอเคกำลังไป
เหมือนกัน
ขึ้นไม่ได้
ไหน บนหลังคาเหรอ นี่อยู่ใส่
บนหลังคามั้ง
เจอแล้วไหนวะ
รอก่อน
ผมเจอแล้วผมกำลังวิ่งไป
พี่นัดรอมึงดิ
แบบมันขึ้นแดงๆตรงนั้น
โอ้มันอยู่บนหลังคา เออมันขึ้นแดงๆบนหลังคาผมเห็นแล้ว ผมก็เห็นนั้นเนี่ย ขึ้นยังไงอ่ะเราจะขึ้นหลังคายังไง
เดี๋ยวหนูไปไอ้นี่ซื้อประตูวาร์ปให้
รอรอวงบีบเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวหนู
ไปแล้ว
ประตูวาร์
ไปซื้อประตู
มันมีขายที่ดีดปะ
ปไงไปดู
ที่ดีดอะไรที่หรือว่าที่วาร์ปมีปะ
มีหนูซื้อแล้ว
โอเค
หาไม่เจอหรอกผมว่ารอวงบีบอะ
นี่นี่ตรงนี้เลย
นี่พี่เขาซื้อแล้วเนี่ยที่วาร์ปเนี่ย
เดี๋ยวเล่นกัน
เออวางเลยวางเลย
เอาเลยเอาเลย วาง
ประตูวาร์ปแล้ว
ได้ใครวะว้าได้ผมว้า
มีคนนึง
ว้าได้ผมมา